ตัวนี้มันเป็นแผ่น SPC นะครับผมลักษณะมันจะคล้ายๆกับพวกแผ่นลามิเนตที่เราเอาไว้ปูในงานเฟอร์นิเจอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันเป็นแผ่น SPC ลักษณะเขาจะคล้ายๆกับกระเบื้อง SPC นะครับผม มันก็จะมีลายต่างๆนะ อย่างตัวเนี้ยเป็นลาย อ่า black grey นะครับผมของ ยี่ห้ออะไรเนี่ยคาซานะครับผม ลายมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผิวมันจะมันๆลื่นๆนะครับผม เห็นไหม มันก็มีหลายลายอย่างอย่างตัวนี้เป็นลายหินอ่อนสีขาว เห็นไหมมันก็จะมันๆเงาๆ ขนาดแผ่นเขาก็จะเท่ากับขนาดไม้อัดนะครับผมประมาณเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบประมาณเนี้ยเอาไว้ใช้งานแทนตัวแผ่นลามิเนตได้นะครับผมตัวเนี้ยผมว่ามันจะค่อนข้างที่จะน่าจะแข็งแรงกว่าแผ่นลามิเนตนะเพราะว่ามันจะอ่าไม่ค่อยแตกเท่าไหร่แผ่นลามิเนตมันจะกรอบใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย มันมันมันหนาหน่อยแล้วมันก็จะยืดหยุ่นได้ดีกว่านะครับผมราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ตัวนี้นี่แผ่นนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทผมซื้อมา เจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ยเห็นไหม มันดัดโค้งงอได้ แล้วมันมีความแข็งแรงไงถ้าเกิดเราเอาไปทำเป็นตัวสมมุติเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมเราต้องการความโค้งเราก็ดัดโค้งได้เลยโดยที่อาจจะวางโครงไปเลยโดยที่ไม่ต้องแปะไม้อัดก่อนนะเอาเนี้ยยิงกับโครงเลยผมว่าอาจจะได้นะงานถ้าประหยัดนะ นี่ได้นะครับผม แล้วก็มันกันน้ำได้ด้วย กันรอยได้นะครับระดับหนึ่ง นะรอยขีดข่วน รอยเล็บรอยอะไรการใช้งานก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับผม อ่าแต่ถ้าเป็นของมีคมอะไรพวกนี้มันไม่ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็อันนี้ผมจะเอามาทำเป็นตัวเคาน์เตอร์ซิงค์อ่างล้างหน้าในห้องน้ำนะครับผมเอามาปู top กันน้ำผมจะใช้ไม้อัดทำนั่นแหละแต่ตัวนี้จะเอามาปูกันน้ำนะครับผมมันก็วิธีการทำอ่ะก็ใช้กาวยางติดอะไรเหมือนลามิเนตปกติทั่วไปเลยครับเดี๋ยวไว้ติดตามคอนเทนต์นี้แล้วกันนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมโอเค